เรียนท่านคณะกรรมการนะครับ ทุกท่านนะครับ กับผมนายบริสุทธิ์เจริญพินนะครับ เป็นการเตรียมการประเมินความพร้อมนะครับ สักครู่ เตรียมประเมินความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับ ครั้งที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2564 นะครับ ด้วยความยินดียิ่งนะครับ วันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 นะครับ ณ โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดชัยภูมิครับ
ไม่ขาดนะลูกไม่เจอ ลูกไม่หลับ
ครับกับผมนายบริสุทธิ์จนุทินนะครับตำแหน่งครูผู้ช่วยผู้รับการประเมินในครั้งนี้ครับ องค์ประกอบหลักๆนะครับ ในการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาตัวเองอย่างเข้มนะครับ จะมีอยู่3นะครับ3องค์ประกอบหลักๆครับ 1 ข้อมูลส่วนตัว 2 ด้านการปฏิบัติตน 3 ด้านการปฏิบัติงานครับ นะครับข้อมูลส่วนตัวนะครับผมอายุ 29 ปีนะครับ บรรจุรับราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับ วันที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 นะครับ ณ โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดชัยภูมิ สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษครับ อายุราชการทั้งหมดเป็น 1 ปี 6 เดือนครับ ประวัติการศึกษานะครับ ประถมศึกษากับผมศึกษาที่โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ มัธยมต้นและมัธยมปลายนะครับ อยู่ที่โรงเรียนอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ปริญญาตรีเข้ารับการศึกษาที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคามครับ ภาระงานสอนที่กับผมได้รับผิดชอบนะครับ วิชาที่สอนจะมีอยู่ทั้งหมด 10 วิชานะครับ 1 ดนตรี 2 การงานอาชีพครับ 3 การงานอาชีพเพิ่มเติม 4 ภาษาอังกฤษ 5 สุขศึกษา 6 แนะแนว 7 ชุมชนแห่งการเรียนรู้หรือ PCL นะครับ 8 ลูกเสือ 9 นะครับ คุณธรรมจริยธรรมนะครับ และ 10 กิจกรรมชุมนุมนะครับ ระดับชั้นที่สอน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง6นะครับ เป็นนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาครับ ชั่วโมงที่สอนทั้งหมดนะครับ 27 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ครับ ภาระงานที่ได้รับมอบหมายนะครับ 1นะครับ การบริหารงบประมาณนะครับกับผมทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่พัสดุและเจ้าหน้าที่ยานพาหนะ 2 งานบริหารงานทั่วไปนะครับ คือเตรียมตรวจความเรียบร้อยนะครับของอาคารสถานที่ และก็เวรยามรักษาความปลอดภัยนะครับ 3 งานด้านอื่นๆก็จะมี ครูเวรประจำหอนอนนะครับกับผมประจำหอนอนที่3นะครับ ชื่อหอดาวเรืองครับ ต่อไปจะเป็นด้านที่1นะครับด้านการปฏิบัติตน นะครับข้อ1วินัยและการรักษาวินัยนะครับ ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติตนนะครับ สร้างวินัยให้กับตนเองโดยควบคุมอารมณ์และมีพฤติกรรมที่ไม่ขัดต่อระเบียบนะครับ สังคมและศีลธรรมมีความตั้งใจและพฤติกรรม ที่แสดงออกเป็นสิ่งที่ดีต่อตนเองและสังคมนะครับโดยข้าพเจ้าได้ทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาได้ปฏิบัติหน้าที่นะครับเวร กลางคืนนะครับเวรรักษาความปลอดภัยและพัฒนาตัวเองนะครับโดยการประเมินความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มในการประเมินครูผู้ช่วยนะครับ ข้อ2นะครับคุณธรรมจริยธรรม นะครับข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่ตนเองนับถือนะครับเข้าร่วมส่งเสริมศาสนพิธีต่างๆนะครับ อย่างสม่ำเสมอนะครับโดยข้าพเจ้าได้นำมาประยุกต์ใช้นะครับกับนักเรียนนะครับโดยให้นักเรียนหมั่นสวดมนต์นะครับ แล้วก็นะครับประพฤติตนในหลักคำสอนของพระพุทธศาสนานะครับและข้าพเจ้าเองก็ได้ประพฤติปฏิบัติตนนะครับตามศาสนพิธีของ พระพุทธศาสนาที่ตนเองนับถือครับ 3. จรรยาบรรณวิชาชีพนะครับ ข้าพเจ้าได้ประพฤติตนตามมาตรฐานการปฏิบัติงานและจรรยาบรรณวิชาชีพให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วมนะครับส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ โดยข้าพเจ้าได้เข้ารับการอบรมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับอบรมการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาในแผน ในการออกแบบนะครับแผนการจัดการเรียนรู้และอบรมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นต้นครับ 4. การดำรงชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงข้าพเจ้าประพฤติตามหลัก ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมีความรู้ความเข้าใจนะครับเกี่ยวข้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและนำมาประยุกต์ใช้ในห้องเรียนนะครับโดยข้าพเจ้าได้ทำสื่อวิทัศน์นะครับให้กับนักเรียนได้ศึกษาและทำใบงานความรู้ให้แก่นักเรียนได้ทำด้วยครับ 5. จิตวิญญาณความเป็นครูนะครับ ข้าพเจ้าได้นะครับอุทิศเวลา ให้กับการสอนไม่ว่าจะอยู่นอกเวลาราชการหรือ ในเวลาราชการนะครับจนกว่านักเรียนจะมีความรู้นะครับความเข้าใจเสียสละเวลาทุนทรัพย์เพื่อผลจะเกิดกับนักเรียนและสังคมนะครับโดยข้าพเจ้าสอนวิชาดนตรีนะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/1 รวมถึง วิชาการอาชีพนะครับเพิ่มเติมนะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ครับ ไปข้อ 6 นะครับ จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครูนะครับ ข้าพเจ้าได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือสื่อสิ่งพิมพ์โทรทัศน์อินเทอร์เน็ต และสื่อต่างๆนะครับนำมาผลิตสื่อการสอนนะครับ นำมาพัฒนาวิชาชีพต่อไปนะครับคือข้าพเจ้าเข้า ต่อไปด้านที่2นะครับ ด้านการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าได้จัดการเรียนการสอนให้ควบคุมกับเนื้อหา และเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์แก่นักเรียนนะครับ รวมถึงนะครับ การ เรียน มุ่งสอนนะครับ ให้ผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ เพื่อจะให้เกิดผลประโยชน์แก่นักเรียนนะครับ 2. การบริหาร จัดการชั้นเรียนนะครับข้าพเจ้าได้จัดบรรยากาศในห้องเรียน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความสนใจในบทเรียน และเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้นนะครับ สร้างบรรยากาศที่ครูให้ความเอื้ออาทรต่อนักเรียนนะครับ 3. การพัฒนาตัวเอง ข้าพเจ้าศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ร่วมกิจกรรมฝึกอบรมนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้จากครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่องครับ ข้อ 4 นะครับ การทำงานเป็นทีมนะครับ ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่เจ้าหน้าที่พัสดุและยานพาหนะนะครับ ของโรงเรียนนะครับ ได้ร่วมมือร่วมใจกันนะครับ กับเจ้าหน้าที่พัสดุนะครับ กลุ่มงานแผนงานและงบประมาณนะครับ ข้าพเจ้าจึงยึดหลักในการทำงานเป็นทีมครับ ต่อไปข้อ 5 นะครับ งานกิจกรรมตามการ งาน <coughs> กิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษานะครับ ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นนะครับ ที่ ได้รับงานมานะครับ ที่ได้รับมอบหมายมา เพื่อให้นะครับ งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยีนะครับ ข้าพเจ้านะครับ นำความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีและนำเทคโนโลยีมาใช้ในการนะครับ สอนนะครับ โดย คอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะครับ หรือสื่อมัลติมีเดียต่างๆนะครับ เพื่อให้นักเรียนเกิดความเรียนรู้และเกิดเห็นภาพจริงนะครับ ในการเรียนการสอนครับ ครับที่กล่าวมานั้นจบไปสำหรับด้านการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มนะครับ มีทั้งหมด สองด้านนะครับ มันเป็น12 ข้อนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นจุดที่ตัวเองต้องแก้ไขและข้อเสนอแนะและมาพัฒนาต่อยอดในการประเมินผู้ช่วยครั้งที่2ที่ผ่านมานะครับ นะครับ หลังจากที่ประเมินครูผู้ช่วยครั้งที่2มานะครับข้าพเจ้านะครับ ได้จัดทำสื่อ on hand แล้วได้สอบถามผู้ปกครองนะครับ ในการทำงานของนักเรียนว่านักเรียนสามารถเข้าใจและสามารถปฏิบัติได้หรือไม่ โดย ติดต่อทางไลน์และก็การโทรศัพท์นะครับ ถึงผู้ปกครองและนักเรียนครับ ต่อไปนะครับข้าพเจ้าได้จัดทำแฟ้มคำสั่งนะครับปีการศึกษา 2564 เพิ่มเติม นี่เป็นคำแนะนำจากท่านรองสมบัตินะครับ คุ้มไข่น้ำนะครับ ว่าให้มีแฟ้มคำสั่งมาด้วยนะครับ และก็การเก็บไม้กวาด ในห้องเรียนนะครับ แต่ก่อนไม้กวาดจะอยู่ภายในห้องเรียนนะครับ ซึ่งนะครับกับผมได้ย้ายออกไปข้างนอกนะครับ เพื่อให้ห่างจากนักเรียนนะครับ เพื่อให้นักเรียนมีความปลอดภัยนะครับ และก็สุขภาพที่ดีปราศจากเชื้อโรคนะครับ ในห้องเรียนครับ ครับ รวมถึงการพัฒนาตนเองในการนำเสนอนะครับ แต่ก่อนจะเป็นการพัฒนาแบบซูม นะครับการประเมินแบบซูมนะครับ ตอนนี้เป็นการประเมินแบบ ภายในห้องนะครับกับผมก็ได้ทำวิดีโอไว้อยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้เปิดก็เลย ประเมินแบบการพูด ด้านหน้านำเสนอแบบด้านหน้าเลยครับ ครับกับผมก็ขอจบในการงานเงินในครั้งนี้ครับ ขอขอบคุณกรรมการทุกท่านนะครับ เป็นอย่างสูงครับ ขอขอบคุณครับ
เอ๊ะไม่ใช่เปิด ไม่ใช่ หน้าสองหน้าประมาณหน้าสาม หน้าสามเอ้ยไม่อีกหน้า
อุ๊ย โทษบัง
อีกหน้า ดู ดูอีก ทีนี้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ PCL ใช่ไหม
ครับ
PLC
PLC ครับ
อ่าตัวเองต้องอย่างนั้นนะ
ผิดครับ
PLC
PLC ครับ
PCL
พูดออกเป็น PLC แต่จริงออกมาเป็น PCL ครับ
PCL ที่จริงแล้วมันต้องเป็น
PLC
PLC
ครับ
จะได้จำไว้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC นะ
โดยสอนต่อเนื่องจากรองแซม ที่ไปที่ การทำงานเป็นทีม
ครับ
แล้วชี้ให้เห็นว่าเมื่อกี้บรรยายว่าการทำงานเป็นทีมเกี่ยวกับงานพัสดุภาพไหนที่เกี่ยวกับงานพัสดุ
ครับ ภาพนี้จะเป็น กลุ่มแรงงานพัสดุนะครับ
แล้วอันไหนอีก
ที่
ยานพาหนะ
ครับ
รถจอดอยู่ข้างล่าง
ถ้าจะทำภาพกับคำบรรยายมันจะต้องสอดคล้องกันเพราะอันนี้คือการยืนไม่ใช่การทำงานการยืนถ่ายภาพ
ครับ
เพราะว่าไปสอนบอกว่ามีการทำงานพัสดุก็ต้องมองว่าตัวเองทำงานพัสดุต้องชี้ให้เห็น
ครับ
ยานพาหนะ ก็ต้องมียานพาหนะเข้ามาด้วยมันถึงจะในสิ่งที่เราบรรยายมันจะได้ตรงกับ ภาพ
ครับ
ก็คือตัว PowerPoint สิ่งที่ลองจะถามวิชาการ
ครับ
6 เดือนที่ผ่านมาเด็กไม่มาโรงเรียนเลย มีวิธีการสอนเด็กยังไงหนึ่งในรายวิชาที่ตัวเองรับผิดชอบ สองเด็กประจำชั้น
ครับนะครับ ในการสอนของผมนะครับ ก็จะเป็นการจัดทำแบบฝึกหัดเป็น on hand นะครับ แล้วก็ พอส่งเข้าไปในกลุ่มแล้วก็จะได้บอกผู้ปกครองนะครับว่า แบบฝึกหัดนี้นะครับเราจะมุ่งเน้นสอนอะไรแล้วก็จะให้นักเรียนทำออกมาเป็นในรูปแบบไหนนะครับ ในไลน์ที่ได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ว่าเป็นการทำแบบ on hand นะครับ ก็จะมีการสอน แล้วก็แบบฝึกหัดใช่ไหมครับ ครับแบบฝึกหัดก็ ทำ แบบทำกับนักเรียน แบบฝึกหัดนี้จะทำไม่เหมือนกันครับนะครับก็คือจะมีเด็กที่อ่อนแล้วก็เด็กที่แบบว่าสามารถทำอะไรได้มากกว่าเพื่อนครับเพราะว่าเด็กห้องผมนี่จะแตกต่างกันเกือบทุกคนเลยนะครับในการทำงานครับ แล้วก็จะคัดออกเป็นเด็กที่ พอทำได้แล้วก็เด็กที่ทำไม่ได้นะครับโดยแบบฝึกหัดก็จะแตกต่างกันยกตัวอย่างเช่นเด็กอ่อนผมก็จะทำเป็นการ เชื่อมโยงภาพเขียนตามเส้นประ ส่วนเด็กที่สามารถ ทำเขียนตัวเลขได้ด้วยตัวเองนะครับก็จะเป็นแบบให้เขียนแบบไม่ต้องเขียนตามเส้นประนะครับถ้าเป็นเลขหนึ่งก็ให้เขียนเป็นหนึ่งตามไปเลยนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่แตกต่างกันในการสอนครับ
ตลอด6 เดือน
ครับ
เด็กเขียนตามเส้นประ
ครับ
ตลอด6 เดือน
ก็จะเป็น เป็นเรื่อง ต่อไปยกตัวอย่างเช่น สัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องของเลขาคณิตก็จะเป็นรูปเลขาคณิตนะครับเด็กอ่อนก็จะเขียนตามเส้นประส่วนที่เด็กที่สามารถทำได้ก็ให้สามารถวาดไปได้เลยครับแบบนี้ครับ
มีนอกเหนือจากนี้ไหม
ส่วนใหญ่จะ
เคยถามผู้ปกครอง feedback มาว่าเออเด็กทำได้หรือทำไม่ได้เคยถาม
เคยส่งเคยสอบถามไปในไลน์ครับก็ ส่วนใหญ่จะถ่ายรูปออกมาแล้วก็เห็นเป็นรูปเด็กที่กำลังทำอยู่นะครับแล้วก็บอกว่าน้องแก้วตาทำได้ค่ะน้อง ลีทำได้ค่ะ
แก้วตา
ครับ
แก้วตาทำได้
แก้วตาทำได้ครับส่งรูปมาให้ดู เลย ครับแบบมันจะเป็นของเด็กอ่อนครับของแก้วตาก็จะเป็นแบบระบายสีเขียนตามเส้นประบ้างประมาณนี้ครับ
ถามเหมือนเจ
ฮะ
เด็กกลุ่มอ่อน
อ่าจะถาม
ตอบได้ไหมคะ
<laughs> จะถามว่า ใช้วิธียังไงถึงคัดแยกเด็กว่ากลุ่มอ่อนกลุ่มเก่งคนไหนเรียนได้คนไหนเรียนไม่ได้เราใช้หลักการอะไรในการคัดแยกเด็ก
ครับ จากที่ผมเข้าใจเลยนะครับจากที่เราได้อบรมพัฒนา กันในเรื่องของ IEP นะครับท่านรองครับคือก็จะให้เด็กนะครับทำแบบทดสอบนะครับ แล้วก็เราก็ทำ IEP นะ คือแยกเด็กออกมาว่าเด็กคนนี้มีความสามารถพิเศษอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะดูจาก IEP นะครับแล้วก็จะมาทำแผนการสอนอีกภายหลังครับอีกต่อหนึ่งมาครับ
ถูกไหมรองฝ่ายวิชาการ
ต้องถามเจถูกไหมเจ
โอเคผ่านมาแล้วครับ
ไม่ขอย้อนตอบ
แต่พี่ยังอยากเห็น IEP นะ
ครับ IEP ที่เรียน
ก่อนที่จะมาถึง IEP มันต้องทำไงก่อน IEP มีกี่ข้อแต่ละข้อว่าไง
ข้อ3ดีกว่า ข้อ3คืออะไร
ครับ
ข้อมูลประวัติ
ครับตอบไม่ได้ครับ
จำไม่ได้
โอเคผ่าน หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อธิบายให้ฟังดิคำว่าเราอยู่ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีอยู่ข้อหนึ่ง
ครับ
ไม่ต้องไปดูหลักพูดเลย
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของผมประยุกต์ใช้ในห้องเรียนกับนักเรียนนะครับ ครับท่านก็ จะเป็นการนะครับบอกให้นักเรียนรู้จักพอเพียงนะครับอย่างเช่นดินสอที่ยังสามารถใช้ได้อยู่เราก็สามารถนำมา ทำนำมาต่อจากไม้นะครับอาจจะเป็นไม้ไผ่ที่เราทำขึ้นมานะครับก็ผูกยางแล้วก็ เขียนต่อได้นะครับคือเราจะไม่คงจะไม่สอนให้นักเรียนแบบ ทิ้งแล้วก็ทิ้งขว้างไปเลยครับคือว่าเราไม่ได้แล้วเหลือนิดนึงแล้วก็มาต่อยอดครับ
จับได้
มันจะเป็นด้ามต่อครับแล้วก็สีก็เหมือนกันครับจะใช้วิธีการเดียวกันครับแล้วก็กระดาษนะครับในห้องเรียนครับสมมติก็จะเป็นทำงานแผนพัสดุ นะครับก็จะมีแบบปริ้นถูกปริ้นผิดบ้างนะครับก็นำมา reuse ใช้อีกด้านหนึ่งครับแล้วก็มาปริ้นเป็นใบงานให้กับนักเรียนครับ
ถามอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีอะไรบ้างหนึ่ง มีอะไรบ้าง ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับเรื่องดินสอเอาหลัก
สาม
มีความอะไร
มี
ความอะไร
พอ
พอเพียง
พอประมาณ เดี๋ยว อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ
เอา
สาม สามสาม
ในเมื่อเราอ้างถึงว่าเราทำงานโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเราก็ต้อง
พอ
มีกี่ห่วงมีกี่ห่วง
รู้ความหมายว่าความพออะไรบ้าง
มีกี่ห่วง
สองห่วงครับ
นะ
ครับ อันนี้ ตอบไม่ได้ครับ
จะไม่ย้อนกลับไปดูข้อที่หนึ่งใหม่เหรอที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งใหม่เหรอ นะ
ครับ
เอาต่อไปนะครับการ present การนำเสนอขออนุญาตชื่นชมในเรื่องของการทำ PowerPoint แต่ก็รองหนึ่งก็ได้เสนอแนะไปแล้วในเรื่องของรูปภาพให้มันสอดคล้องกับงานที่เราทำ
ครับ
นะครับเราจะไปเอาภาพสวยภาพหล่อมาภาพสวยภาพหล่อแต่มันเป็นอย่างใส่ สิ้นไม่นุ่งสั้นอย่างวันพระใส่ชุดขาวอะไรแต่เป็นโครงการของจังหวัดแล้วก็ยึดไอ้พวกนี้ได้แต่ถ้าเมื่อทำงานเป็นทีมก็อย่างที่รองหนึ่งได้เสนอแนะไปงานอะไรอย่างงานยานพาหนะเนี่ยคุณต้องอธิบายว่ายานพาหนะในโรงเรียนมีกี่ อย่าง
ครับ
แล้วคุณดำเนินการอย่างไรบ้าง งานพัสดุที่รับผิดชอบพัสดุเรื่องอะไร
ครับ
คุณก็ต้องอธิบายตรงนั้นให้มันสอดคล้องกับงานของเรา นะยานพาหนะต้องตรวจเช็คมีรถตู้มีรถกระบะมีรถหกล้อระยะ อะไรควบคุมยังไงมีการบันทึกขออนุญาตอะไรเราได้ดำเนินการตามกระบวนการอย่างนี้คือหลัก
ครับ
ในเรื่องของ นี่นะ PowerPoint โอเคสีสันน่าสนใจ การจัดการอะไรน่าสนใจ แต่เรื่องของบุคลิกก็ดูดีแต่จะเสียตรงที่เราหันหลังกลับไปมองคอมพิวเตอร์ ทำยังไง คำว่าทำงานเป็นทีมเนี่ยเราดูเฉพาะหัวข้อ แล้วเรารู้แล้วว่างานแต่ละงานของเราทำไง เราดูเฉพาะการทำงานเป็นทีมแล้วเราก็มาสบตาคณะกรรมการ แล้วผู้ทำงานเป็นทีมทีมอะไรบ้าง ร่วมกิจกรรมอะไรบ้าง ยึดหลักตามเศรษฐกิจพอเพียงหลักปรัชญาเศรษฐกิจมีความพอประมาณความอะไร สองห่วงสามเงื่อนไขสามเงื่อนไขอะไรเนี่ยสามห่วงอ่ะ คุณก็อธิบายให้ได้ นะ ครั้งต่อไปมีอีกไหมเนี่ย
มีครับ
จำคำคอมเมนต์ตรงนี้เอาไป แล้วไปทำให้ได้ วีดิทัศน์ที่นายบอกว่าทำเนี่ยไม่จำเป็นต้องมานำเสนออยู่นี่ก็ได้ คุณเข้ากลุ่มเลย
ครับ
คุณเสนอเข้าให้ผอ.ให้รองเลย ส่งมาไป นะแล้วเราก็จะได้ดูก่อนล่วงหน้าด้วยว่าอะไรยังไง นะถ้าเราทำเราก็เสนอเลย นะไม่ต้องมาเก็บไว้ถ้าเก็บไว้ไม่มีคนรู้
ครับ
อย่าลืมนะ
ครับ
บุคลิกสำคัญ หน้าตาผ่านแต่บุคลิกในการหันหลังกลับไปมองแล้วไปอ่านในจอคอมพิวเตอร์ในจอทีวีอย่างเงี้ยมันเสียบุคลิก ทำไงก็ได้ให้พูดหัวข้อแล้วก็อธิบายแล้วก็สบตากรรมการ สบตาให้ได้
ครับ
นะครับ แล้วทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย นะที่พูดมาทั้งหมด ให้เราถ้าเราทำจริงเราแม่นโดยเฉพาะเน้นไปที่ ลูกๆนักเรียน ชี้ให้เห็นให้ได้ว่าลูกเรามีกี่คนแต่ละคนเป็นยังไงที่สอนมา และช่วงที่ไม่ได้สอนโควิดสถานการณ์เนี่ยเอาสถานการณ์ปัจจุบันมาพูดคุยกันว่าดำเนินการยังไงเข้าไปช่วยเหลือดูแลเขายังไง นะครับนายไม่ต้องตอบหรอก ก็ครั้งต่อไป เก็บปัญหานี้แล้วเอามาตอบในครั้งต่อไป โอเคไหม
ครับ
คนอื่นก็เหมือนกัน นะถ้าจะมานั่งมองหันไปอ่านเฉพาะใน PowerPoint ในคอมพิวเตอร์ ผมให้หยุดไว้ก่อนเลยนะถ้ามีโอกาสครั้งต่อไปแต่นั้นคุณต้องไปทำการบ้าน ไปอ่านไปพูดเหมือนกับการสอน เหมือนกับการไปเป็นวิทยากรนายมาเป็นวิทยากรในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในเรื่องของงาน เป็นงานของตัวเองทั้งนั้น เราไม่ได้ไปพูดถึงงานของครูสุยสักหน่อย ฉะนั้นพูดถึงงานตัวเองต้องแม่น รูปภาพสอดคล้อง โอเค วันนี้ขอขอบคุณนะครับคนอื่นมีอะไรเพิ่มเติมเสนอแนะเพิ่มเติมมีไหมครับ ถ้าไม่มี นะครับก็ขอชื่นชม แล้วก็ให้นำ สิ่งที่คณะกรรมการ ได้แนะนำไปนำไปปรับปรุงแก้ไข แล้วก็ทำให้มันดี ทำให้มันมี นะครับสิ่งหนึ่งที่ชื่นชมเมื่อกี้ ช็อตสุดท้ายที่บอก คณะกรรมการได้เสนอแนะเรื่องอะไรบ้างและนำไปพัฒนาแล้วนั่นแหละเอามาทำให้เห็น แล้วครั้งต่อไปอย่าลืม เอางานวิจัยในชั้นเรียนมาให้ดูด้วย นะครับขาดไม่ได้ทุกคนงานวิจัยในชั้นเรียนนะครับตอบให้ได้ว่าคุณทำเรื่องอะไรทำไมจึงต้องทำทำไปแล้วนำ ปัญหามา เอาปัญหามาทำเอามาจากไหนมาทำปัญหาเรื่องนี้ มาแก้ปัญหาเรื่องนี้ นะครับครั้งต่อไปอย่าลืมเรื่องวิจัยในชั้นเรียนนะครับ
ครับ
โอเคขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ
ครับ